ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะ เพลง นี้นะครับ หนาวลมที่เรณู นะฮะ อันนี้เป็นเพลงที่ผมชอบฟัง นะครับแต่ผมก็ร้องไม่ค่อยได้หรอกนะครับแต่ผมผมชอบฟังนะครับผมชอบ เอ่อสำเนียงนะฮะ ก็ได้มีโอกาสนะครับ เข้าไปฟังอาจารย์หลายๆท่านนะฮะผมก็เลยลองนำมาแนะนำเพื่อนๆในฉบับที่แบบช้าๆเอาแบบง่ายๆนะฮะ นะครับเพลงหนาวลมที่เรณูนะฮะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ เรณูนครที่นี้ช่างมีมนต์ขลังนะครับลาลาโดซอน มีลาซอนเล มีซอน อ่าผมคอยจะใส่ลายนิ้วอยู่เรื่อยเลยนะฮะ เอาตรงๆนะฮะลาลาโดซอน มีลาซอนเลมีลา ถ้าเราใส่ลายนิ้วก็คือลาลาโด นะครับมีซอน นะฮะแต่เพื่อนๆเพิ่งฝึกนะครับเอาชัดเอาเอาเอาแบบตรงๆก่อนนะครับลาลาโดซอน มีลาซอนเลมีลา นะฮะ ได้พบนวลนางดังเหมือนต้องมนแน่นิ่งนะฮะ ลาโดลาซอน มีลามีเลโดลา อีกทีนะครับ ลาโดลาซอน มีลามีเลโดลา ถ้าใส่ใส่ลายนิ้วก็จะเป็น ลาโดลาซอน มีซอนนะครับมีซอนลานะครับมีซอน นะครับมีซอนมีเลนะครับมีเลโดลา นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ น้องนุ่งสิ้นไหม ไว้ผมมวยสวยเพลิดพริ้งนะครับ นะครับโดมีซอนลาโดลาซอนมี เลมีโดเล นะครับ โดมีซอลลาโดลาซอนมีเลมีโดเล พี่รักเจ้าแล้วแท้จริงสาวเวียงพิงแห่งแดนอีสานนะครับ โดลามีลาซอนมี ซอนมีเลลาโดเลมี อีกทีนะครับโดลามีลาซอนมี ซอนมีเลลาโดเลมี ถ้าใส่ลายนิ้วก็จะเป็นลักษณะ นะฮะจะผ่านนี้ <laughs> นะฮะเอ่อ เอ่ออย่างที่ผมบอกครับถ้าเราร้องเพลงได้เราก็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 จะพยายามใส่ใส่ลายนิ้วเราเราลงไปในในเพลงได้นะฮะ ต่อไปนะครับ เราเคยสัมพันธ์เพราะรักเมื่อคราวหน้าหนาวนะครับลาลาโดซอน มีลา ซอนเล มีลา นะครับ อีกทีนะครับ ลาลาโดซอน มีลาซอนเลมีลา ถ้าใส่ลายนิ้วนะครับลาลาโดซอน มีลา นะครับลาลา นะครับมีซอนลานี่คือใส่ลายนิ้วนะครับ คืนฟ้า สะกาวเหน็บหนาวน้ำค้างลือนั้นนะครับลาโดลาซอน มีใส่ลายนิ้วนะครับ คืนฟ้า สะกาวเหน็บหนาวน้ำค้างลือนั้นนะครับลาโดลาซอน มีลา มีเลโดลานะครับลาโดลาซอน มีลามีเลโดลา ถ้าใส่ลายนิ้วนะครับ ลาโดลาซอน มีลา นะครับ ลาโดลา นะครับประมาณนี้ พอได้เคียงน้องถึงต้องหนาวตายไม่หวาดหวั่นครับโดมี ซอลลาโดลาซอนมีเลโด เล อีกทีครับโดมี ซอลลาโดลาซอนมีเลโด เล ลุงลางต้องร้างใกล้กันลุงลางต้องล้างใกล้กันสุดวันไหวก่อนลานะครับ โดลามีลาซอนมี เลมีซอน ลาโด โดลามีลาซอนเลมีเลมีซอน ลาโดครับ อ่าอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใส่ลูกเล่นเข้าไปนะครับ ก็ลองดูนะครับ นะครับ เพลงลมหนาวที่เรนูอ่ามาถึงท่อนผ้าพวยร้อยพื้น ไม่ชื่นมาน้องอยู่ไกล นะครับผ้าพวยร้อยพื้นไม่ชื่นมาน้องอยู่ไกลนะครับ ลาโด เรมี มีซอนลาทีซอนมี อีกทีครับ ลาโดเรมี มีซอนลาทีซอนมี ถ้าใส่ลายนิ้วก็ ลาโด นะครับลาโดมีมี อ่าประมาณนี้นะครับ ดูดดูดอูร้อยไห้ ไม่คลายหนาวได้หรอกนะนะครับ ลาลามีซอน มีซอนลาโดเรมี ลาลามีซอน มีซอนลาโดเรมี ห่างน้องพี่ต้องหนาวหนักอุรานะครับ ลาลา ลาลา นะครับลาลา ซอนมีซอนลาโดเล อีกทีนะครับลาลา ซอนมีซอนลาโดเล นะครับ คอยนับวันเวลาจะกลับมาอบไอรักเก่านะครับ ลาที ลาซอนมี ลาโดเลมีลาโดซอนนะครับ ถ้าใส่ลายนิ้วก็ ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปบรรทัดต่อไปนะครับเย็นลมเหมันผ่านพ้นยิ่งผา สะท้อนนะครับลา ลาลาโดซอน มีลาซอนเล มีลา ถ้าใส่ลายนิ้วก็ นะครับลาลาโดซอน มีลา นะฮะ ถ้าดีธรรมดาก็ลาลาโดซอน มีลาซอนเลมีลา นะครับ โทน้องบางอ่อนก่อนนั้นเคยคลอเคียงเจ้า นะครับ ลาโดลาซอน มีลาซอนเลโดลาหรือ มีลามีเลโดลาได้นะครับ ลาโดลาซอน มีลามีเลโดลา ถ้าใส่ลายนิ้วก็ นะฮะ ครั้งเที่ยวชมงานพระธาตุพนม ยามหน้าหนาวนะครับโดมีซอนลาโดลาซอนมีเลโด เล นะ โดมีซอนลาโดลาซอนมีเลโด เล ใส่ลายนิ้วก็โด โด นะฮะก็ประมาณนี้นะ พี่ ข้างเที่ยวชมงานพระธาตุพนมยามหน้าหนาว พี่ยังไม่ลืมน้องเยาโอ้แม่สาวเรนูนะครับ นะครับโดลา มีลาซอนมี เลมีซอนลาโด อีกทีครับ โดลามีลาซอนมี เล มีซอนลาโด ถ้าใส่ลายนิ้วก็ นะ มีซอนลาโด ถ้าใส่ลายนิ้วก็ นะ นะฮะประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆก็ลองไปฝึกดูนะครับ